เดี๋ยวขอตั้งกล้องหามุมก่อนแป๊บนึงเราต้องหาองศาให้ดีสุดเพื่อให้ได้ภาพที่ดีนะครับอย่ากล้องเอียง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ <sighs> ทุกคนครับผมหายแบบเป็นเดือนๆเลยนะไม่ได้แบบลงคลิปในช่องนะครับตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่าแปลกๆนิดนึงเนาะเขินๆกล้องนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปนานเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการมาถ่ายข้างนอกด้วยนะครับนี่ครับถ้าทุกคนอยู่ข้างๆผมตอนนี้จะเห็นเลยนะว่าคนก็ ระดับหนึ่งนะผม <laughs> อธิบายคลิปในวันนี้เลยนะครับผมก็วันนี้ในม.กรุงเทพเนี่ยที่ผมเรียนอยู่เนี่ยมีงานชื่อว่างานเด็กเทพนะครับทุกคนชื่อว่าเด็กเทพ Festival มั้งจำชื่องานไม่ได้แล้วประเด็นคือผมก็ไม่รู้ว่ามันคืองานอะไรเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศวันนี้ว่าเป็นงานอะไรนะเหมือนเป็นการแบบเพิ่งจัดครั้งแรกด้วยเนาะคือจริงๆอะตอนแรกม.กรุงเทพเขาจะจัดงานลอยกระทงใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเลื่อนไม่เรียกว่าเลื่อนดิคือยกเลิกไม่ได้จัดนะครับผมมาจัดงานนี้แทนเนาะซึ่งวันนี้เราก็ไม่ได้มาคนเดียวนะตอนนี้นั่งรอเพื่อนอยู่แต่ว่า ว้าวไหมเนี่ย นั่งคนเดียวตอนนี้ก็เดี๋ยวมีเพื่อนมาด้วยอีก2คนนะครับผมจะเป็นใครก็รอติดตามแล้วกันเนาะทุกคนแล้วก็นี่ ทุกคนไม่เคยเห็นผมลุคนี้ใช่ไหมนี่แบบมีการเซ็ตผมอย่างดีนี่ดูแบบ แต่งตัวแบบดูมีภูมิฐานไหมนั่นแหละก็คือพอมันไม่รู้ว่างานสไตล์ไหนใช่ไหมเราก็เลยแบบว่า อยู่ๆตรงนี้เขาก็เงียบกัน <laughs> มีเสียงผมคนเดียวเขินแบบนั่นแหละก็คือมันเราไม่รู้ไงมันเป็นงานประเภทไหนแต่รู้สึกแบบจะแบบออกเป็นแนวแบบเรียกว่าไงอะ street วัยรุ่นนิดหนึ่งไหมแบบแต่งตัวอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบแต่งมาให้ดูดีนิดหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเรามารอดูเพื่อนเราดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับขอนั่งรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะทุกคน ทุกคนครับคือเหมือนผมเห็นไกลๆแล้วเสื้อแดงๆเห็นมันถ่ายคลิปได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเก็บของกันเดี๋ยวผมเดินไปหามันก็ได้มันบอกว่าให้ผมอะเดินออกไปใช่ไหมไหนวะ โอ้ยกล้องเบี้ยวเดี๋ยวทุกคนเขาปรับองศากล้องกันโอ้โหมุมภาพอะไรกันนี่นี่ไงทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยครับนี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับมันไม่เห็นผมอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเอาใหม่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 
นี่ใครครับนี่ใครครับอ๋อไม่คัดผมหาเพื่อนอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เอ้าเฮ้ยเจอแล้วทุกคน
นี่มันคนดังนี่หว่า
นี่ก็คนดังนี่หว่า
นี่มันช่อง
ช่อง SN Memory ครับแล้วคุณช่องอะไรครับ
เจเจเร็วไรครับผม
โอ้โหไปติดตามได้ทุกคน
มันไม่ได้เตรียมอ่ะ
โอเคได้ครับได้นะ
ไปเลยไปเลยไปทุกคนตามมาครับ
มาครับผมนี่ใครครับทุกคนศิลปินประจำกลุ่มนะครับ
ครับ
คนชื่อนะผมลืมชื่อคุณเหนียวอ่ะขอโทษครับชื่ออะไรขอใครแล้วชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อบูมครับ
ชื่อบูมเฮ้ยคุณบูมครับได้ข่าวว่าคุณมีเพลงใช่ไหมโปรโมทช่องหน่อยดิ
มีอยู่5เพลงครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังจะปล่อยเพลงใหม่ครับ แต่ไม่รู้ตอนไหนครับ
อ๋อครับ
ฝากด้วยครับริวโบโบครับ
ไง ไปติดตามได้ทุกคนตอนนี้ผมก็เดินไปบริเวณโลหะนิเทศก่อนเนาะก็จะเดินเข้างานกันนะครับจริงๆมีเพื่อนอีกคนนะที่ยังไม่ได้มานะครับที่ได้ข่าวมาจัดเต็มอยู่เหมือนกันเห็นว่าจะแต่งคอสเพลย์มาด้วยนะครับแต่ว่าเพื่อนยังไม่กล้าออกมาจากคอนโด
วันนี้กี่ทีมงานครับผม
กี่ทีมงานผมคนเดียวเลยครับโซโล่ครับวันนี้โซโล่กัน
อ๋อโซโล่
<laughs> นี่ทุกคนบรรยากาศนะครับผมถ้าเสียงเข้าไมค์ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ถ้าภาพมันเบลอหรือแบบมันถ่ายไม่ตรงหน้าผมยังไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกผมโซโล่นะครับทุกคนเราไม่ได้แบบมาถ่ายคลิปอย่างนี้นานมากเฮ้ยคนเยอะอยู่นะเราไปเริ่มจากแบบร้านค้าตรงนู้นไหม
ร้านฝั่งนู้นเหรอเราไปเริ่มฝั่งนู้น
โอเคเราไปฝั่งนู้นก่อน
เอ้ยเอางี้ดีกว่าเราเวียนไปลานวงกลมเว้ยแล้วเราก็ตะลุยอย่างไปอย่างนี้
ได้ อ๋อคือวนไปแบบหลังๆก่อนคนน้อยๆก่อนเราเขินอยู่ครับตอนนี้เราเพิ่งมาถึงไงทุกคนครับจริงๆ
ใช่
quest วันเนี้ยที่ผมจะมาทำอ่ะคือเข้าบ้านผีสิงนะครับได้ข่าวว่ามันมีบ้านผีสิงด้วยแล้วก็เจโทรมาหาผมว่าเฮ้ยคุณนิตินันครับคุณว่างไหมครับอะไรอย่างงี้ผมก็นั่งทำงานอยู่ตอนนั้นก็รับบอกมาได้บ้านผีสิงอะไรนี้เนาะจริงๆอ่ะเป็นคนกลัวผีนะทุกคนบอกตามตรงเลยก็เลยแบบไม่เคยเล่นบ้านผีสิงอะไรพวกนี้นะครับคือเราไม่รู้ว่าเราเข้าไปจะกลัวไหมคือเราก็รู้อยู่แล้วมันเป็นคนที่แบบแสดงผีถูกปะเอาจริงเราก็ไม่ค่อยอินอะไรเท่าไหร่นะกับพวกเนี้ยก็ต้องลองดูว่าเข้าไปแล้วแบบเราจะกลัวไหมอันนี้ทุกคนอยู่ตรงลานวงกลมแล้วสวยอยู่นะ เป็นไฟ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะ6 โมงพอดีเลย คุณครับบ้านผีสิงนี่คุณอธิบายให้ท่านผู้ชมผมฟังหน่อยว่ายังไง
บ้านผีสิงอ่ะคือมันเป็นของชมรมบัมชมรมบัมก็คือเกี่ยวกับการทำหนังสั้นอะไรแบบนี้เป็นการแต่ง makeup นู่นนี่นั่นทำพ็อปมีฝ่าย art ฝ่าย produce แล้ววันนี้เรามีบ้านผีสิงกันมาในธีมตุ๊กตา
เพื่อนครับเพื่อนโทรมาหนึ่งฮัลโหลครับโอเคผมรอดูชุดคุณอยู่นะครับ <laughs> เป็นเพื่อนที่เขาจะแต่งคอสเพลย์มาใช่ใช่ใช่เอาคุณต่อดิคุณต่อดิเอาง่ายๆคือเราจะไปบ้านผีสิงกันวันนี้
ใช่บ้านผีสิงอ่ะจะอยู่ทางนู้น
นู่นครับ
นู่นครับเดี๋ยวเรา รอเวลาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศในงานก่อนแล้วบ้านผีสิงเราเอาไว้เป็นทีเด็ดด้านหลัง
โอเคครับ
โอเคครับ
พาไปชมบรรยากาศก่อนแล้วกันทุกคน ทุกคนอะไรครับเนี่ยมาแล้วครับ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดวัน
เล่าวิธีมาที่ไปนะครับก็คุณจะมาหาพวกเราได้นี่
รวบรวมความกล้ามา
รวบรวมความกล้าอยู่นะครับนี่คือเขาโซโล่มาจากคอนโดคนเดียวไปชมงานเลยไหมโอเคครับโอเคไปเราไปชมงานเลยดีกว่าภาพมันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่าคือมันเน้นบรรยากาศแบบ งานกลางคืนอะแสงก็จะไม่ได้เยอะมากครับก็เป็นแบบแค่เป็นโคมไฟไม่ใช่โคมไฟดิหลอดไฟทุกคนผมชูกล้องลำบากมากเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
วันนี้พี่เชียร์เอารวบรวมความกล้านะครับ
<laughs> ดูเพื่อนผมแต่งคอสเพลย์มาให้ดูบรรยากาศ คือจะยื่นแขนกล้องก็แบบกลัวไปโดนคนอื่นคุณสนใจอะไรพิเศษไหมในงานนี้
ไม่
หรือแค่มาเดินเฉยๆ
แค่มาเดินนะ
อ๋อเดินเฉยๆนะครับนี่ไม่มีคนแล้วเดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่ ต้นคริสต์มาสสวยงาม ถ่ายรูปได้ตรงเนี้ยเฮ้ยสวยถ่ายรูปไปเพื่อนถ่ายรูปไหม
มาวันนี้ผมเป็นตากล้องให้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอากล้องมาถ่ายก็ได้ โอเคทุกคนถ่ายรูปเรียบร้อยสวยจริงตรงเนี้ยโอ้โห นี่เพื่อนผมก็แต่งตัวเรียกได้ว่าแบบเข้าแบบหลอดไฟมากนะครับ
เข้ากับหลอดไฟ
ฟุ้งฟิ้งจริงโอเคคนเราเดินต่อดีกว่านะครับลืมบอกครับทุกคนวันนี้ที่จัดงานเนี่ยเป็นวันพุธที่18นะครับผมซึ่ง วันพฤหัสพรุ่งนี้น่ะผมต้องรีบกลับสุพรรณตอนเช้าตั้งแต่ประมาณตี 4ตี 5เลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเที่ยวเชียงใหม่ต่อนะครับกลับไปหาพ่อแม่ก่อนแล้วค่อยนั่งรถจากสุพรรณไปเชียงใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะแบบว่าอาจจะแบบอยู่ไม่ได้เต็มที่มากเนาะเพราะว่าเราต้องแบบ save เก็บแรงไปพรุ่งนี้ด้วยนะเพราะว่าเราต้องเดินทางไปเชียงใหม่ต่อเนาะทุกคนของกินทั่วไปเนาะนักศึกษาขายกันมีเสื้อด้วยทุกคนครับผมเพิ่งเดินได้ประมาณแบบว่าซอยแรกแล้วซอยแรกนี่คือยังไม่เต็มซอยเลยนะเจโทรมาว่าไปบ้านพี่สิงห์เลยครับได้เล่นบ้านพี่สิงห์แล้วนะครับเตรียมตัวทุกคนเดี๋ยวว้าไปที่บ้านพี่สิงห์เลยแล้วกันนะครับ นี่บอกว่าเปิดบ้านตุ๊กตาหลอนไปรอบๆแบบคนเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวหาเจแล้วกัน นี่ไงเจอเจอะทุกคนครับบอกก่อนนะว่าคือเจให้บัตรผมมาแล้วแต่ว่าผมอาจจะแบบว่าไม่ได้อยู่กับเจนะเพราะว่าเหมือนเขาจำกัดกลุ่มละ6คนนะครับผมก็เลยอยู่กับกลุ่มผมแทนนะครับ4คนนะผมพี่สตาฟบอกว่าถ่ายได้นะแต่ว่าผมจะไม่เอามาหมดแล้วกันเนาะถ้ามันมืดมากอ่ะผมเอาแค่เสียงก็ได้ทุกคนโอเคครับยังไงก็รอเข้าไปแล้วกันนะครับก็ถึงรอบกลุ่มพวกเราแล้วทุกคนผมอยู่หลังเลยเนี่ย ทุกคนกลุ่มเจออกมาแล้วครับมันจะมีอะไรข้างในวะเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไปล้มอยู่นะไอ้ที่กี้นั่นคือล้มอยู่
นี่กี้นี่คือไม่ได้โกผีแต่ล้มในทางมืดจัดเข้าแล้วทุกคนเข้าแล้วไม่เห็นทางโอ้โหเอาก็เหมือนเลย ไม่เห็นด้วยในกล้อง
อะไรวะไม่เห็น
โอ้โห makeup สุดยอดสายติดโดนหน้า สายติดโดนหน้าเดี๋ยว สายติดพันรีวิววัดพี่สิงห์ครับทุกคนก็เข้าครั้งแรกมันก็น่ากลัวไหมก็นิดนึงแต่ว่าที่หลังๆเลยนะเซียวหลังมากกว่าเพราะผมอยู่แบบหลังๆเลยเดี๋ยวมีเพื่อนมาเพิ่มมีคนหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปหาเพื่อนอีกคนครับทุกคนก็เพื่อนมานะครับ안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요ไหนคุณบอกติดธุระอะไรคุณ
นี่ไงเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วทุกคนไปเดินในงานต่อแล้วกันนะเพราะว่าเดินไปแบบไม่ถึงซอยด้วยซ้ำไปก็แบบก็งานทั่วไปทุกคนของกินของใช้แต่ว่าจริงๆมันก็มีแค่2ซอยนี่ว่ะนี่ด้านหน้าทุกคนไปดูที่ด้านหน้ากิจกรรม
วันแต่ละวันไม่เท่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
ซูมไม่ดู
ครับผม
ทุกคนครับผมจะให้ดูภาพ
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ
มุมสูงแบบเวอร์ชันแพนเองแล้วกันนะ
1,500 บาทกระเป๋าผ้าและหน้ากากอนามัยจากสมาคมศิษย์เก่านั่นเองค่ะ และ
ถือว่าเป็นแบบโดรนเวอร์ชัน DIY โอเคครับทุกคนก็บรรยากาศงานเด็กเทพ Festival ในปี 2020 นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถือว่าพามาเดินดูบรรยากาศคร่าวๆเนาะก็ต้องรีบกลับแล้วทุกคนคลิปนี้อาจจะแบบได้ดูประมาณอาทิตย์หน้าเลยนะเพราะว่าผมไปเชียงใหม่ก็กลับวันอาทิตย์เลยนะครับผมอาจจะลงช้านิดนึงครับคลิปนี้ยังไงอย่าเพิ่งหายกันไปนะทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยขอโทษด้วยนะครับผมฝากไปติดตาม Facebook แล้วก็ IG ของผมด้วยละกันนะครับผมเข้าไปกดไลค์แล้วกด follow กันได้นะครับคลิปหน้า spoil เลยก็ได้น่าเป็นคลิป Open House ของมองเทพเนาะก็อาจจะมาถ่ายนะครับ3วันเลยยังไงทุกคนก็อย่าลืมมากันนะครับ Open House มองเทพมากันได้
อย่าลืมมาหากันที่ Open House นะ
อย่าลืมมาหากันได้นะครับกับสาวน้อยนี่คืออนุนี่เรา <laughs> อยู่ที่ไหนครับบอกเลย
คณะดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์จ้า
ไปติดตามกันได้นะทุกคนก็มาเจอผมได้นะครับรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวแจ้งใน IG แล้วกันเนาะมากันเยอะๆนะครับ Open House มองเทพสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย